สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Know Story อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอ 10 ข้อแลกเปลี่ยนภาษีทรัมป์ 19% ข้อเสนอที่ไทยต้องแลก หลังจากที่สหรัฐอเมริกาประกาศอัตราภาษีใหม่ โดยสหรัฐจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าของไทย 19% มีผลตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไป ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จของทีมไทยแลนด์ เปิด 10 ข้อแลกเปลี่ยนภาษีทรัมป์ 19% 1. เว้นภาษีนำเข้าสหรัฐ 90% ไทยเปิดภาษี 0% ให้สินค้าสหรัฐกว่า 10,000 รายการ ส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่ไทยไม่ได้ผลิตเอง เช่นเครื่องมือแพทย์ ชิ้นส่วนยานยนต์ชั้นสูง และอาหารเฉพาะทาง 2. ลดมาตรการกีดกั้นการค้าที่ไม่ใช่ภาษี ผ่อนคลายขั้นตอนสุขอนามัย ศุลกากร ใช้ระบบตรวจสอบย้อนหลังช่วยลดต้นทุนส่งออกสหรัฐ และลดขั้นตอนกระบวนการด้านเอกสารให้รวดเร็วขึ้น 3. เปิดการลงทุน EEC โดยเสนอบริการ Fast Track พร้อมสิทธิประโยชน์ด้านการลงทุนจาก BOI ส่งเสริมการลงทุน 3 กลุ่มเป้าหมาย ได้แก่พลังงานสะอาด เซมิคอนดักเตอร์ ICT และโลจิสติกส์ เพื่อให้สหรัฐอเมริกาเห็นว่าไทยเป็นศูนย์กลางการลงทุนในอาเซียน 4. สั่งซื้อพลังงานและอากาศยาน ภาครัฐและเอกชนของไทยเตรียมซื้อน้ำมันก๊าซธรรมชาติ LNG และเครื่องบินโบอิ้งรุ่นใหม่ 100 ลำ เพื่อลดดุลการค้าของไทยที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐ 5. ลดการเกินดุลการค้า 70% ภายในปี 2573 ไทยเสนอโรดแมปนำเข้าเพิ่มและดึงเงินลงทุน เพื่อปรับดุลการค้ากับสหรัฐ จากปัจจุบันไทยเกินดุลการค้ากับสหรัฐกว่า 1.2 แสนล้านบาทต่อปี 6. รับกติกา RCV ใหม่ ไทยต้องเร่งแก้ไขปัญหาสินค้าสวมสิทธิ์จากประเทศอื่น ใช้ระบบตรวจสอบถิ่นกำเนิดสินค้า ป้องกันกรณีจีนใช้ไทยหลบภาษี 7. ลดภาษีบริการดิจิตอลชั่วคราว เว้นภาษี 5% 2 ปี ให้กับ AWS Google Cloud เพื่อให้บริษัทของสหรัฐเข้ามาลงทุนให้มากขึ้น 8. เพิ่มโควต้าพืชเกษตรสหรัฐ ต้องเพิ่มการนำเข้าสินค้าเกษตรจากสหรัฐ เช่น ข้าวโพด ข้าวบาเร่และถั่วเหลือง ต้องนำเข้าเนื้อหมูจากสหรัฐประมาณ 1% ยกเว้นเครื่องในหมูที่ไม่เปิดให้นำเข้า และคาดว่าจะเปิดให้นำเข้าปลานิล แต่ต้นทุนและราคาในไทยถูกกว่ามาก 9. ไม่ยกเลิกภาษีให้ทั้งหมด แต่ยังมีบางรายการที่ยังเก็บภาษีอยู่ เช่น ข้าว น้ำตาล ผลไม้แปรรูป และอุตสาหกรรมอาหารที่ไทยมีความสามารถในการแข่งขันสูง เพื่อป้องกันเกษตรและผู้ผลิตในประเทศ และ 10. ข้อเสนอหยุดยิงไทยกัมพูชา แม้จะไม่เป็นทางการ แต่การลดความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาและหยุดยิง ก็เป็นเงื่อนไขแฝงในการต่อรองภาษี คลิปนี้กวางได้รวบรวม 10 ข้อแลกเปลี่ยนภาษีทรัมป์ข้อเสนอที่ไทยต้องแลก ไม่ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใด กวางต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้กับช่อง Know Story ได้เลยนะคะ